เองพี่ลงเองเดี๋ยวพี่ลงก่อน จอดตรงนี้เลยก็ได้มั้ง
เอาจอด
จอดเลย ไป จอด บอแล้วครับ บอแล้วพี่
เอาละ ของแหลมของแหลม
ไม่คุยกับทุกคนนั่นแหละตำรวจอ่ะ
โอ้เอาสี่แยกเลยเหรอ สังคมได้ประโยชน์อะไรวะ <laughs> อยากจะรู้ว่าสังคมได้ประโยชน์อะไรจากกับการตั้งด่าน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ของแหลมฉบัง รถที่นำมาใช้ วันนี้เดี๋ยวจะดูว่าเอารถมากี่คัน
กระเป๋าหน่อยไปไหนมาครับ มานะ ไม่ต้องพี่ดูกระเป๋า โอเค ไปเลยครับไปเลย
ต่ออันนี้ คนในที่สาธารณะไม่แสดงความบริสุทธิ์ใจเลย เรียกชาวบ้านเนี่ยค้นชาวบ้านนะครับ ค้นบุคคลในที่สาธารณะนี่จราจร ของแหลมฉบังนะครับ เอาค้นไม่เจออะไรเนี่ยมันเหตุสงสัยยังไงอ่ะ ฮะ
ถ้าเกิดไม่ค้นจะเจออะไรไหมครับพี่
ฮะ
ถ้าเกิดไม่ค้นเราจะเจออะไรไหมครับ
ไม่ใช่มันต้องมีเหตุสมควรดิมีอะไรที่เราสงสัยเขาเราไปค้นเขาอ่ะ
ไม่ผมถามพี่ครับว่า ถ้าเกิดไม่ค้นเราจะเจออะไรไหมครับ
ฮะ
ถ้าเกิดไม่ค้นเราจะเจออะไรไหมครับ
ถ้าเกิดไม่ค้นแล้วเจออะไรแล้วเราสงสัยอะไรที่เราไปค้นเขาประเด็นน่ะ
ไม่ นี่เป็นจุดสกัดครับพี่
ฮะสกัดเรื่องอะไร
จุดสกัดครับ สกัดนี่ครับบริเวณตรงนี้เกิดเป็นคนขับรถมา สกัดเราดูคนสกัดว่าดูว่ามีขนาดต้องสงสัยบ้างดูว่าอะไรมีไม่มีบ้างเผื่อเจอสิ่งของผิดกฎหมาย
นั่นแหละเมื่อกี้นี่เราสงสัยอะไรเขา
อาจจะมีสิ่งของผิดกฎหมายในกระเป๋าครับ
อาจจะใช่ไหมเราใช้คำว่าอาจจะ
ครับก็ต้องสงสัยไงครับ
แล้วเราสงสัยนี่มันก็สงสัยใครไปทั่วดิ
ไม่ไปโทษครับพี่
คือถ้าจะค้นคนในที่สาธารณะเนี่ยมันอันนี้มันเป็นถนนสาธารณะ
ครับครับครับ ครับพี่ครับ
มันต้องมีเหตุสมควรดิอันนี้ไม่มีเหตุอะไรเลยเราเรียกค้น
เหตุสมควรในที่นี้ของพี่คือเหตุสมควรแบบไหนครับ
เอ้าแล้วเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนที่จะค้นน่ะ
ครับว่า
กฎหมายเขาบัญญัติไว้ยังไงอ่ะ
มันจะว่ายังไงครับต้องสงสัยครับ
ไม่ใช่เราต้องมาเราไม่ต้องมาถอน
ใช่ไหม
คือย้อนถามกลับ
เชิญไปหัวหน้าด่านเลยครับ
ถ้าค้นใครก็เรียกมาค้นนะไม่ได้สงสัยอะไรเลยไอ้สงสัยก็สงสัยใครแต่ใครไปทั่ว ค้นคนในที่สาธารณะอันนี้มันเป็นทางสาธารณะใช่ไหม
ครับพี่ครับ
แล้วมันต้องใช้ กฎหมายอะไรบ้างที่เราค้นเขาอ่ะ ค้นแล้วไม่เจออะไรขอโทษเขาสักคำก็ไม่มี เห็นไหม นี่คือคนที่สวมชุดข้าราชการ เห็นไหม
เชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับ
เดี๋ยวจะสอบถามนะว่ารถคันนี้ที่นำออกมาใช้เนี่ยมันจะลงในสมุดคุม ที่ต้องขออนุญาตผู้กำกับหรือเปล่านะครับ เพราะสงสัยทุกคัน และเนี่ยป้ายฝั่งนี้ไม่มีบ่งบอกว่ามันเป็นด่านนะครับ ก็เหมือนกับว่าเลี้ยวออกจากสี่แยกแล้วเจอตำรวจเลย นะครับ สังคมไทยได้ประโยชน์อะไรจากกับการที่ตำรวจมาตั้งด่าน นะครับ เนี่ย ใบสั่งก็เขียนไม่ได้ นะครับ เนี่ย ใบสั่งก็เขียนไม่ได้ แต่เรียก ถ้าถือเอกสารที่จะปรับเป็นพินัยมาเขียนบันทึก
ครับพี่ครับ
ให้เขาไปเสียค่าปรับ แต่นี่ไม่ได้อะไรเลยสังคมไทยได้ประโยชน์อะไรจากน้องๆมาปฏิบัติหน้าที่อย่างเงี้ย ฮะเขาได้ประโยชน์อะไรครับ โอ้โหใส่ชุดข้าราชการทางร่วมทางแยกก็เอา เมื่อกี้นี่ เพจเช็คด่านเขาบอกว่าอยู่อีกมุมหนึ่ง ตั้งไปเรื่อยๆอยากจะตั้งตรงไหนก็แบกกลวยไปไม่กี่อัน นะครับ เอาตรงนี้มุมมืดนี่มีอะไรอ่ะ ฮะ มุมมืดนี่มีอะไร
เอามา ตรวจตรงนี้อีกจุดตรวจตรงนี้อีก
ไม่ใช่แล้วแสงสว่างไม่เพียงพออย่างนี้ก็ตั้งได้เหรอ ฮะ ไม่ใช่แสงสว่างไม่เพียงพอไอ้อย่างนี้ตั้งทำอะไรน่ะ เฮ้ยระเบียบที่เขาให้ตั้งด่านไม่ เฮ้ยคนที่สวมชุดตำรวจนี่อยากจะทำอะไรก็ทำได้เหรอ เดี๋ยว
มาแล้วครับ
เดี๋ยวเอาป้ายทะเบียนก่อน ว่ารถเนี่ยมันได้ลงสมุด คุมก่อนเอาออกมาใช้ไหม นะ เดี๋ยวรถปิกอัพเดี๋ยวต้องขอทะเบียนขอจากภาพจากกล้องตัวอื่นนะครับที่จะเห็นป้ายชัดๆ ผมมองว่า เขาอยากได้ผู้ถูกกล่าวหา นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่อยากเห็น การกระทำความผิดหรอก ไม่อยากให้คนทำผิดกฎหมายหมดไปหรอกครับ แต่เพียงแต่ว่าอยากได้ผู้ถูกกล่าวหา เพื่อจะ คือถ้าจะบังคับใช้กฎหมาย <laughs> ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจ เป็นด่านใหญ่ด้วย น่าจะมาทั้งโรงพักอะแหลมฉบัง รองผู้กำกับปอวันนั้นนะฮะที่มาคุยกับเราอะ เรื่องมารยาทของตำรวจที่ไปค้นรถของพี่สิริชัยก็ยังไม่มีคำตอบเลยนะครับ <coughs> คือต้องบอกเลยว่า ตำรวจที่นี่ ขอโทษประชาชนไม่เป็นครับ เวลาค้นเขาไม่เจออะไรก็ขอโทษไม่เป็น เดี๋ยวรถหลวงทั้งหมดนะครับรถหลวงถ้าเอาออกมาใช้เนี่ยมันต้องลงในสมุดคุม
เดือนที่โรงพักนะครับ
ไม่
เอาลงหมดทุกคันครับ
ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวเราดู นะครับ
ครับได้ครับ
ไม่จำเป็นแต่ตอนนี้ไม่จำเป็นหรอกไม่ต้องรีบ ไม่ต้องท้าทาย นะครับ มันจะดูกันหมดอะเดี๋ยว ถ้าอะไรที่มันไม่ถูกต้อง คือตำรวจที่นี่ เนี่ยรถคันนี้ ยังปี66อยู่นะครับอ๋อเนี่ย67แล้ว พอดีติดซ้อนกัน นะครับพอดีติดซ้อนกันของเก่าไม่ได้เอาออก
สีเป็นไงขาดไหม
ไม่ขาดเขาติด67แล้ว เดี๋ยวรถหลวงทุกคันนะครับที่นำออกมาใช้เนี่ย ถ้าลงในสมุดคุมเนี่ย มันต้องบอกถึง เลขกิโลก่อนออกมาจากโรงพัก และกลับไปก็ต้องไปเขียนรายงานลงในสมุดคุมด้วย ไหนคนไหนเราเดินชน ฮะจำได้ไหม ทำไมอ่ะมันนักเลงอ่ะถึงโดนชนชาวบ้านอ่ะ ฮะเป็นตำรวจนักเลงเหรอ
ประชาชนก็เข้าใจแค่ว่า
โอ้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ร้อยตำรวจเอกนิยมใช่ไหม
ประชาชนก็ไม่เห็น
น้องแก๊ปกำลังสัมภาษณ์
สารทุกอย่างนะกล่องเป็นกล่องเข้าใจเลย
เดี๋ยวนะครับ คือจะดูกันย้อนหลังเลยแหละครับว่า ได้ลงสมุดคุม คือการนำรถหลวงออกมาใช้นี่นะครับมันต้องลงในเอกสาร เดี๋ยวย้อนหลัง3 ปีว่าได้ทำกันไหม
ใช่ไหมผมก็ได้คุยกับผู้กองแล้ว ขออนุญาตขอเบอร์โทรผู้กอง
ถามผู้กองนิดนึงผู้กอง
ครับ เดี๋ยวนะผมให้เบอร์แป๊บนึง
แป๊บนึงป๋าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงป๋า
สังคมได้ประโยชน์อะไรจากตำรวจออกมาทำอย่างเงี้ย
นายนี้แหละเดินมาชน
ฮะทำไมอ่ะ ทำไมไปชนน้องเขาอ่ะ
น้องเขาชนผมนะครับ ไม่ใช่ผมชนเขา
เอาสร
ตามกล้องเลยครับ ตามกล้อุงครับ
ป
ผมเก็บอยู่นะครับ เก็บกลวยอยู่แล้วเขาเดินมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตามกล้องเลยครับ
มีภาพอยู่ใช่ไหม
มี
พฤติกรรมเราไม่เหมาะสม ที่ไปเดินชนชาวบ้านน่ะ
นี้นะครับ
ใช่ไหม
คุณต้องถามเขาว่าคุณ
ไม่เขามีภาพเขามีภาพอยู่
ดูภาพ
ดูเดี๋ยวค่อยดูครับผม
ก็ดูได้ก็ดูที่ดูได้เลย
เราอย่าเสียมารยาทเลยเราอย่าเสียมารยาท นะครับเราเป็นตำรวจ อันนี้เครื่องเป่าแอลกอฮอล์ของโรงพักนะฮะเดี๋ยวจะดูว่าสำนวนคดี ที่เมาแล้วขับ ทุกสำนวนมีการเป่าปริมาณแอลกอฮอล์หรือไม่มีการวัดหรือไม่ นะครับตรวจสอบย้อนหลังกันทั้งหมดนะครับ
ครับ
สงสัยมากเลยผมถามผู้กองอย่างนี้ว่าสังคมได้ประโยชน์อะไรกับเจ้าหน้าที่มาตั้งด่าน
ครับ หนึ่งป้องกันคนเมาป้องกันอุบัติเหตุป้องกันเหตุ แถวนี้มันมีทั้งวิ่งราวทรัพย์มีทั้งคนเมาเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ก็ จำเป็นที่จะต้องมีด่าน
จำเป็นที่ต้องมีด่าน
ครับ
แล้วผู้กองทราบไหมว่ามันมีเพจเช็คด่านซึ่งเด็กอายุ3 ขวบก็ดูได้
ทราบครับทราบ
แล้วทราบแล้วทีนี้การตั้งด่านของเราบอกว่าเพื่อป้องกันแล้วถามว่าคนเมาเขาดูว่าเพจเช็คด่านมันขึ้นที่ไหน
ครับ
เมื่อกี้นี่ผมเห็นท่านขึ้นอยู่ตรงนู้นแต่ตอนนี้พอมาอีกทีนึงมันมาขึ้นตรงนี้
เช็คด่านที่ไหน
นั่นแหละมันอยู่ในโซเชียลเพราะนั้นเขาอย่าว่าแต่คนเมาเลยโจรมันยังรู้เลยว่าตำรวจตั้งที่ไหน
ฮะ
เพราะประชาชนเขาไม่ได้เห็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ออกมาปฏิบัติอย่างนี้ซึ่งตอนนี้ใบสั่งท่านก็ไม่ถือออกมาและจะบังคับใช้พรบจราจรยังไง
ครับ
เอกสารบันทึก ปรับเป็นพินัยไม่ถือกันนะทักคนเลยแต่จะเอาเมาขับอย่างเดียวใช่ไหม
ก็เน้นป้องกันเหตุเรื่องรถชน
มันไม่ได้ป้องกันอะไรมันป้องกันอะไรไม่ได้เลยเพราะมันมีเพจเช็คด่านเขารู้หมด
ที่จะปล่อย เราจะปล่อยให้คนกินเหล้าเสรีอย่างนี้เหรอครับพี่
มันไม่ได้ปล่อยให้กินงั้นก็
เราจะปล่อยให้คนกินเหล้าแล้วมากลับรถอย่างนี้เหรอครับพี่
ไม่ใช่ กรณีเมาแล้วขับเนี่ย
ครับ
กฎหมายเจตนารมณ์ของกฎหมายเขาเอาไว้ให้ศาลลงโทษ
ใช่ครับ
อำนาจการเป่าเมาหรือพิสูจน์เนี่ย
ครับ
มันเป็นของพนักงานสอบสวนมันไม่ใช่ว่าเรามาตั้งด่านเพื่อที่จะหาคนกินเหล้า
ถ้าจะ <laughs>
ผมจะดูว่าของสภ.แหลมฉบังเนี้ยนะฮะตัดเลขคดีถ้าเป็นคดีจราจรระเบียบเขาให้วัดปริมาณแอลกอฮอล์ทุกราย
ครับ
แต่นี้พนักงานสอบสวนได้วัดไหม สิ่งที่เรามาตั้งด่านนี้มันจะทำให้พนักงานสอบสวนทุกสำนวนต้องถูกตรวจสอบ เพราะมันเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนที่จะต้องรวบรวมเพื่อไปให้ศาลลงโทษเวลาคนกินเหล้าเมาแล้วมาขับ
อืม
แต่นี่เรากำลัง ทำหน้าที่แสวงหาคนดื่มเหล้า
ครับ
ถ้าจะทำให้มันได้ประโยชน์ทำไมสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เสนอไปที่ ให้รัฐบาลเขาสั่งปิดโรงเหล้าเลยอ่ะ มันไม่ต้องกินกันแล้ว
<laughs> อันนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่
ก็นี่ไงก็เราทำเรื่องใหญ่คือทำเรื่องเล็กๆให้มันเป็นปัญหากับชาวบ้านที่เขาร้องเรียนมาว่า
ครับ อ่า
ตั้งด่านมันหาประโยชน์ไม่อะไรไม่ได้เลยที่ประชาชนคนจะได้
ประโยชน์ด้านประโยชน์ ประโยชน์ด้านไหนครับพี่
คนที่ได้ประโยชน์คือตำรวจ
ได้ประโยชน์ด้านไหนครับ
ก็ไม่รู้แต่เขาพูดกันมาว่าบางที ถ้าเจอคนเมาแล้วจะไงอันนั้นคือเป็นข้อครหาที่เราหาคำตอบกันไม่ได้หรอก
ครับที่
ผมไม่ได้กล่าวหาว่าตำรวจทุจริต
ตรวจสอบได้
มันตรวจสอบไม่ได้ตำรวจนี่ส่วนมากจะไม่ทิ้งหลักฐานผู้กอง
<laughs>
มันรู้วิธี
ครับ
จะไม่บอกว่าให้ตรวจสอบได้ตรวจสอบได้บางนายยังไม่เปิดกล้องเลย
อ่า
ใช่ไหม แล้วไประเบียบเขาบอกว่าถ้าจะตั้งด่านแสงสว่างต้องเพียงพอ
อืม
แล้วตะกี้ชุดตะกี้นี่ไปอยู่มุมนู้นมีแสงสว่างตรงไหนอ่ะ ทำไมเขาระเบียบเขาบอกว่าถ้าจะตั้งด่านต้องไม่ใช่ทางร่วมทางแยกไอ้นี่เอาทุกมุมสี่แยก
อันนี้มันเป็นมีเหตุวิ่งราวทรัพย์อะไรกันบ่อยๆผมก็เลยสั่ง
อันนั้นมันมีเหตุถามว่าไอ้ที่เหตุมันเกิดอะคุณจับได้ทั้งหมดหรือยัง
อันนั้นมันเป็นเรื่องที่เหตุเกิดแล้วมันเป็นเรื่องที่ล่วงมาแล้วใช่ไหมพี่อันนี้เหตุที่เรามันยังไม่เกิด เราป้องกันหนึ่งเห็นคนเมาจริงๆเราก็ถึงจับไปส่วนเหตุเรื่องจุกจิกไม่สวมหมวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่ากล่าว หนึ่งเราเน้นป้องกันเหตุ
เอาแล้วทีนี้ผมถามผู้กองอย่างนี้ในฐานะที่มาเป็นผู้ควบคุมจุดตรวจ
ครับ
นะครับ กรณีที่ค้นคนในที่สาธารณะหรือทางสาธารณะ
ครับ ครับ
ระเบียบเขาให้ค้นยังไง มีเหตุผลอะไรถึงไปค้น
มีไว้ได้มาได้ใช้
แล้วเราสงสัยแล้วมันมีไหม
ถ้าเขาไม่มีเราก็ค้นเขาโดยสุภาพถูกไหมครับพี่
มันคือโดยสุภาพมันไม่เพียงพอ
ครับ
เหตุอันควรสงสัยของตำรวจมันไม่เพียงพอที่จะไปสงสัยแล้วไปค้นกระเป๋าเขา
คือแนะนำ อย่างบางคน
ถ้าค้นแล้วเจอ
ลุกลิกลุกลิกนะเห็นตำรวจหันหน้าหันซ้ายหันขวาก็
แล้วเราไม่คิดว่านักรบด่านเถื่อนหรือสมาคมเขาลงมาเนี่ยเขาเห็นตำรวจลุกลิกลุกลิก
ครับพี่
เหมือนกัน
ใครลุกลิกบ้างครับ
ก็นี่ไงแล้วเลิกทำไมเราถ้าไม่ลุกลิก
ผมไม่ได้เลิกนะพี่
แล้วทำอะไร
พี่แจ็คเขาแนะนำผมว่าตรงนั้นอ่ะมันมืดไปเขาบอกว่า ขอให้หยุดได้ไหม ผมก็ฟังคำแนะนำ
ฟังแนะนำจากแจ็ค
บอกว่าเรียกมานี่แล้วผมก็วอบอกตำรวจว่ายังไม่ต้องเลิกปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
เอาแล้วเลิกทำไมอ่ะถ้าบอกว่าไม่เลิก
ผมไม่ได้เลิกแต่ว่าขณะนี้เนี่ยที่มาคุยกับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่กล้าทำงานละ
ก็ทำงานได้
เอาทำไมล่ะ
อ่า
ถ้าโดยบริสุทธิ์ใจถ้าพวกท่านทำถูกต้องทำ
ก็ทำงานได้
ผมบริสุทธิ์ใจครับพี่
ต่อดิ
ทำได้ครับเนี่ยแล้วก็ขับรถไปแล้วครับ
ผม ฟัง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 ผมยินดีฟังที่แนะนำได้อะไรไม่ถูกไม่ควร นะฮะที่ถามผมก็ตอบตาม
ไอ้ที่ไม่ถูกไม่ควรก็คือมันเป็นทางร่วมทางแยกระเบียบเขาไม่ให้ตั้งอย่างนั้น
ครับ ครับ
แล้วมันเป็นซอยมืดด้วย
แล้วการกระทำที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าตรงนั้นมันไม่เหมาะไม่ควรจริงๆน่ะ ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาท่านก็น่าจะบอกน้องๆเขาตั้งแต่ทีแรก แต่ไม่ได้บอก เอายิ่งมืดยิ่งดีหรือเปล่าผู้กอง
ไม่ใช่ครับผมป้องกันเหตุผมป้องกัน
อย่าไปเรียกว่าป้องกันมันป้องกันอะไรไม่ได
นะเดี๋ยว้เอาอย่างนี้เนาะพี่เนาะเดี๋ยว ตอนนี้ก็ไม่ทำงานละตำรวจหยุดกันละเดี๋ยวผมจะพาคนถูกจับเข้าโรงพักก่อน
แสงสว่างไม่เพียงพอนะครับ
อ่ะ
นะครับวันหลังพี่มีอะไรก็ ลงมาแวะหามาแนะนำผมได้ตลอดเวลา
ครับ
นะครับ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะคำว่าโปร่งใสและตรวจสอบได้
ยินดีครับพี่ ยินดีครับ
รถจอดอยู่ตรงนี้ก็
แล้วอย่างนี้เอาพอดีมีตำรวจยศอะไรผมไม่ทราบแต่มีตำรวจบอกว่ารถทุกคันที่เป็นรถหลวง
อ่า อืม
ก่อนออกมาเนี่ยมันต้องลงในเอกสารขออนุญาตผู้กำกับ
อย่างนี้มันเรื่องมันเป็นเรื่องปลีกย่อยพี่เนาะ
ฮะ ไม่ใช่
เดี๋ยวค่อย
คือก่อนที่จะตำรวจทุกคนจะเอารถหลวงมาเนี่ย
ไปตรวจสอบกันที่โรงพักนะพี่นะ
อะไรนะ
ถ้าจะไปว่าเรื่องระเบียบเรื่องอะไรเนี่ยคงต้องไปตรวจสอบกันที่โรงพักครับพี่
ไม่ใช่ไม่
ผมตอบกับพี่ตรงนี้ไม่ได้
คือไอ้ตรวจสอบที่โรงพักน่ะผมไปแน่ผู้กอง
อ่านะครับ
แต่ถามตอนนี้ว่า
ผมไม่ได้เชิญหรือท้าทายพี่ไปนะแต่ผมตอบพี่เรื่องรายละเอียดปลีกย่อยพวกเนี้ย
ไม่ปลีกย่อยครับรถหลวงทุกคันที่เป็นป้ายตาโล่เนี่ยก่อนที่จะออกมาเนี่ยมันต้องไปขออนุญาตผู้กำกับก่อน แล้วหนังสือบันทึกเนี่ยมันต้องบันทึกตั้งแต่เลขไมล์ นะก่อนออกและกลับไปเสร็จก็ต้องไปลงบันทึกเลิกใช้รถก็ต้องเลิกต้องไปบันทึก
อ่า
มาทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ยมันต้องบันทึกแล้วผู้กองให้ลูกน้องขี่รถหลวงมาเนี่ย ได้ทำไหม
เดี๋ยวผมต้องไปตรวจสอบที่โรงพัก
ไม่ต้องตรวจสอบหมายถึงว่าท่านต้องตอบให้ได้ก่อนว่าตอนนี้มีรถตาโล่อยู่หลายคัน
แต่ที่ผมตอบไม่ตอบเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ใน ผมรู้ทันทีผมก็ตอบพี่ทันทีเรื่องที่ผมไม่รู้ผมก็ยังไม่ตอบผมก็ยังไม่พูดใช่ไหมครับพี่
เอาแสดงว่าท่านเอารถหลวงออกมาใช้ท่านไม่ได้กรอกในเอกสารที่
ถ้ามันเป็นเรื่องปลีกย่อย
คือเป็นระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับพี่ ตอนเนี้ยเราคุยกันไปเรื่องเป็น เรื่องเลยเถิดไปถึงสำนักอะไรมันค่อนข้างจะกว้าง
เอามันเป็นระเบียบที่คือระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือตำรวจทุกนายต้องรู้
เดี๋ยว ตอนนี้ ผมจับคนอยู่ผมจะต้องนำคนเข้าไปโรงพักแล้วนะครับ
เชิญครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพี่ครับ
ตอนนี้เลิกด่านหรือยัง
ต้องเลิกแล้วครับ
ต้องเลิกแล้วเนาะ
ครับ
ไปปฏิบัติหน้าที่ขอบคุณมากครับ
ครับโอเคครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับไป
ครับผม
โอเคนะครับพี่ครับ
ก็ว่ากันไป นะครับ
แต่ตำรวจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาว่าถ้าเดินชนมีภาพชัดเจนก็ค่อยว่ากัน นะครับ จับคนเมาได้เขาบอกว่าจับคนเมาได้ นะเอา เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์ก่อนเพราะว่าชาวบ้านนะฮะชาวบ้านบอกว่า ตั้งด่านกันตรงสี่แยก แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ คนงานกำลังเลิกงานนะครับรถ และอีกอย่างหนึ่ง ข้างหน้าโน้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นผับเป็นบาร์ นะครับและทีนี้ก็เป็นเหตุผลว่ามันต้องมีคนที่ดื่มและขับรถมาผ่านตรงสี่แยกนี้ นะครับ คือเหมือนกับมีเป้าหมายว่าจะต้องจับได้ หลายรายนะฮะ แต่การที่มาตั้ง นะ หนึ่งถ้าเป็นเจ้าพนักงานจราจรหยุดรถได้ครับ แต่ไม่มีใครนะฮะไม่มีใครที่จะถือเอกสาร บันทึก ปรับเป็นพินัยมาเลยนะฮะ แต่ที่ผมสงสัยก็คือว่าไอการค้นรถคนเนี่ย ด้วยเหตุสงสัยเนี่ยกลายเป็นเรื่องสงสัยตะพึดตะพือ นะครับไม่ถูกระเบียบไม่ถูกกฎหมาย เดี๋ยวว่ากันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ